ยัง
วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่อัปเดตอาการคุณแม่ ซี เอฟ ซี ถามข่าวถามข่าว
สบายดีแล้วจ้า
หายแล้วบอก
ยังก็หาย ไปพักฟื้น
ถามขนม
วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่นะครับทุกคน เฮ้ยหมวกเขียวหายมานี่ คุณแม่คือหอดอยากใส่ประกันโรงพยาบาลก็เลยอยากบ่คุม
มือไม่ใช่อีกแล้ว
อยากบ่คุม
มืออื่นอีกหินหนึ่ง
อยากบ่คุมย่านมันไทยประกันบ่ได้
นอนรถเมล์แต่ถามว่าจะเป็นแสนอยู่
นอนหลับดีมากเนอะโรงพยาบาลแต่พออยากนอนเนี่ย
บอกแต่ว่าเขาจะมาขอมาหาเรา
อาการเป็นไงบ้างทำไมถึงมาหาหมอเล่าให้คุณฟังคุณหมอฟังเอ้ยคุณ
อาการ อาการ อาการ
เอฟ ซี ฟังสิ
อ่าสบอกภาษาหมอบางไหนดีฆ่าเชื้อไปแล้ว
ภาษาคนเหรอ
เออ
หลอดฆ่าเชื้ออยู่ซ้าย
เปิดไฟต่างๆ
ใส่ ใส่น้ำเกลือ สามมือมานี่แล้วก็ ยาก็มีตลอดมันจะมีหลอดหนึ่งที่เพิ่นให้แต่ว่าเพิ่นหยุดให้เพราะว่า เมื่อวานนี่ เหมือน ได้ ตัวตัวห้อนเหงื่อออกเพิ่นหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อหลอดหนึ่ง
อืม
เป็นหลอดนึกครึ่งนึงนี่แหละมันใส่น้ำเกลือนี่แหละตอนนี้ก็กินยานอนหลับยาแก้ไอ ออกซิเจนถอดแล้ว ออกซิเจนแต่เสียสามารถเสียบได้ตลอดเนี่ย กดได้ตลอดเพิ่งถอดบางใดนี่แหละเนาะ
เป็นยังก็ได้เสียออกซิเจนนะ
อ่าหายใจลำบากไง มันจะซอยหายใจหายใจ
ปอดย่างบ่หรอขึ้นมามันมีปอดย่างอยู่บ่
เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ ไม่เป็นอะไร
อ๋อ
น้ำตาลในเลือดไม่มี
จักลานประกัน
แล้วเป็นความดัน
ประกันเพื่อจักลานมันเป็นยังไป
ประกันกับบ่ได้หลายดอก
ฮอดลานบ่
ก็
เพราะอะไรคา
บ่ได้ค่ารอรถบอก
รอรถบ่ ให้นนท์โทรมาบ่หรอไอ้นนท์เอาตัวต่อต่อ ปอดต่อ
ปอดไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าเหมือนว่าเมื่อวานเหมือนว่าจะติด
ถ้าตอบไม่เหลือแล้ว
ตับกะยุดีเพราะเอ็กซเรย์แล้ว
อืม
ตับปอดน้ำตาลดีแต่ว่าความดันสูง แล้วก็ไอ้เคลื่อนไอ้อย่างวะอีกเรื่องหนึ่งเว้ย
แต่ถ้า
ที่บ่แมน
แคลเซียม
บ่แมนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ยังล่ะ
มันมันมันมีหน่อยในร่างกายที่ว่า
เออนั่นแหละแร่ธาตุแคลเซียมอย่าง
บ่แมน
เราบอกมา
บ่กินข้าวพี่น้องเอ้ยบ่กินข้าวกินน้ำ
แคลเซียม ไปเบิ่งอยู่ตลาดนี่เขาจนว่าผู้ใดว่าบ่บ่กิน
หมอ งดแอลกอฮอล์กี่กี่ปีครับว่ะ
ฮะ
ตลอดชีวิตค่ะ
งดแอลกอฮอล์ตลอดชีวิต
อะไรตลอดชีวิต
แอลกอฮอล์ค่ะ น่า เดี๋ยวมามองหน้าคอยไปมองหน้าท่านผู้ชมดู
ไม่เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะพอแล้วค่ะมันจะมันจะโตแล้วค่ะ
ก็ต้องนอนให้เยอะนะคะพี่ซีบอกคุณแม่นอนให้เยอะค่ะ
ย่างไม่ได้เลยย่างบ่ได้เพิ่งย่างได้อยู่มั้นี่ เข้าห้องน้ำเพิ่งเข้าห้องน้ำได้มือปกติก็ต้องกด้
แม่นสิบ่ยั่งพี่น้องเอ ย
ต้องกดเอ่อตลอดเพราะว่าอย่าลงในห้องน้ำปวดขา
หมด
ขาขาบ่มีแห้งไงขาก็รีบลงรีบลงแล้วนี่ ขาหน่อยลงแห้งเลย
ยายนนท์โทรมาบอก
โอ้แต่กดโทรศัพท์นี่บ่เป็นสิ
เราหูเรื่องหูร่างของเขาบ่เนี่ย
กูจะบ่นรายงานน่ะล่ะ
ที่อืม